มาในครั้งนี้นะครับพี่น้อง
สวัสดีครับมื้อนี้พา
พี่น้องก็ช่วยกัน
บ่าวกึมครับ
มาดูนะครับเด้อนะครับ
มาลงแห
นะครับ
อยู่ที่อำเภอพนมไพรครับพี่น้อง
หลังจากพี่น้องลงแล้วก็ไปแน่นอนสีเดียวกันครับ นะครับขอประชาสัมพันธ์
อุปกรณ์ครับ
พี่น้องได้ทราบครับ
อุปกรณ์ของบ่าวกึมครับ
กรรมการโซโซโซเกาหลี
วันนี้ผมมีหน้าที่ขับรถอย่างเดียววันนี้
นั้นว่าแล้วครับร่วมกันแล้วอายุพันกว่าปี ดีนะที่เกาหลี
อาจจะสิพาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อ แต่ว่าบ่าวกึมแล้วมาดูแล้วล่ะครับ
ในระเบียบก็ นะครับ
สองหมองครับ เพราะว่า ปลาว่ากันหลายที่ครับระบบที่หน้าที่
บ่าวกึมกำลัง เซ็กของครับพี่น้อง เตรียมความพร้อม ตอนนี้บริเวณขอบสานิท อาญาเบิดแล้วครับ เดี๋ยวมาจอดอยู่ เขามาจอดอยู่ข้างในครับพี่น้อง สนามฟุตซอล เอาบ่ไกลปานใด จังสิย่างไปครับ
ครับสองปีแล้วพี่น้องก็โดีนะครับปลาสองปีนะครับ อุดมสมบูรณ์ดีครับ คือเป็นแนวที่เดินทางครับมา ครับให้รับทราบแล้วคือครับจองตัวทำให้ระบบกำลังตั้งไว้ครับเพื่อเป็นระเบียบในที่ในห้องคงสี โอ้ระเบียบดีนะครับขอพวก
นะครับพอไปยังนะครับเพราะว่ามันมาทำถึงเวลาสองโมงเนาะนะครับให้อภัย
ไปแล้วครับบ่าวกึม
นะครับดีแล้วนะครับที่ท่านได้มาแจ้งกับกองอำนวยการ กับคณะกรรมการผู้จัดนะครับเป็นแต่ท่านได้รู้ว่าเป็นของท่าน นะครับจังได้รู้ว่าเป็นของพี่น้องที่จะมาลง ตั้งอกตั้งใจมาลงหนองลงปลาในวันนี้นะครับขอบคุณได้นะครับป้าดารวมกัน นะครับ โอ้ไม่อีกขั้นหนึ่ง
ครับก็ สวัสดีครับ
มาเบิ่งว่าบ่าวกึมเราสิลงหม่องใดครับพี่น้อง
ครับประชาสัมพันธ์ไปยังคณะกรรมการ จำหน่ายเสื้อนะครับ เอาเสื้อสีชมพูมากองไว้การแค่ยี่สิบโตนะครับตอนนี้ก็ได้รับความสนใจ นะครับเดินจำหน่ายเสื้อเดินขายเสื้อให้ท่านนะครับ เสื้อสีชมพูสำหรับแพร่โลกกลางหนองสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็เสื้อสีเท่านะครับสีเท่าสองร้อยบาทยืนตามฟังนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับพอเป็นพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับถ้าได้เสื้อ อยากลงเป็น ลงเป็นกลางหนองมีแพร่มีอย่างก็สามารถลงได้ตลอดเวลานะครับนะครับ ภายในแปดนาฬิกาเมื่อเกินสองโมงครึ่งนะครับ ภายในสองโมงครึ่งเนี่ยกรรมการอยู่ลงไปเช็ค
บ่าวกึมกำลังหาทำเลทองอยู่ครับพี่น้อง
ว่า ขายกันนะครับ
เนี่ยระวังรอ กินข้าวกับบ่าวกึมกันครับ เติมพลังก่อน คนก็กำลังทยอยมาครับ เอามากินข้าวนำกันครับพี่น้อง
ครับตรงนี้นะครับเอาพี่น้องทยอยครับเดิน
บ่าวกึมกำลังลงทำความสะอาดครับ
กันมากอ่ะ
บริเวณ หน้าของเจ้าของครับ อ้อของแท้ครับของแท้ คนเริ่มหลายแล้วครับพี่น้อง
ครับที่เดินทาง ครับมาแล้วกันนะครับผู้ใดว่าท่านได้กินข้าวกินปลานะครับแถวริมริมฟังกับมีร้านอาหารนะครับ อ่าราคากับ
อันนี้คือท่าเตรียมพร้อมครับ
คณะกรรมการกำกับว่าให้เป็นราคามิตรภาพนะครับอย่าสเก็บกันแพงเปิดมาซอย
ท่า ท่าเตรียมพร้อม กำนันเปิดแล้วก็สิเวียงเลยครับพี่น้อง
ครับตอนนี้ก็
โอ้ยดอกแรกของบ่าวกึมครับพี่น้อง โอ้มาทาน
กรรมการตรวจความเรียบร้อย ที่ท่านกำนันสีเช็คว่าหันนะครับเชิญเลย
โอ้ทั้งปุ่นได้โห่แล้วครับพี่น้องแถวกลางๆ
มีเฮ่ละไปมีเฮ่เอ้าป่านอกแหพี่น้อง
<laughs> อ่าดอกแรกสิแหกมานบ่
ครับสำหรับผู้ที่เดินทางมาใหม่ครับจากมาที่บัตรที่สวยนะครับเด้อ
โอ้ ครับแน่นอนแน่นอนครับ
บัตรเสือนะครับ
<laughs>
กรรมการกับยางเลาะครับกำลังเลาะนะครับเด้อ
มาลุ้นกันครับบ่าวกึม
นอกจากเสือนะครับที่ทางกรรมการออกให้นะครับพร้อมกับบัตร บ่ให้ลงน้ำนะครับเด้อให้ยืนเที่ยวอยู่ฟังได้อยู่นะครับสำหรับผู้ที่เสือจะลงน้ำได้นะครับ
กับขอบคุณสำหรับความร่วมมือครับอย่าหรือว่าอยากรัดเอารัดเอาเปรียบเลยนะครับอ้าวขึ้นแล้วครับฟังกองอำนวยการ ประมาณสองโลครับปลาตัวนี้ขึ้นแล้ว โอ้หมานี่ดีหมานี่ดีกองเชียร์
โอ้บรรยากาศสดๆครับ
แม่ยายนิ่นว่าจังไหนแม่ยายนิ่นแม่ยายป๊อกแม่ยายแดงเป็นจังไหนห่อหมากเอาไว้ใส่ละ
<laughs> ดอกแรกครับ บ่บ่ปานใดครับได้แต่ค้อนใหม่ครับ
โอ้ มาเบิ่งปลานิ่นใหญ่เด้อพี่น้องเลยนี่เสียงเสียนว่าพอตังก็สี่กิโลพี่ไอ้ยกโจมถึงมันจะมาได้พี่ไอ้เอ้า
บ่าวกึมไปแล้วครับดอกแรก
นี่แม่ยุทธนากองอำนวยการนี่แม่
ได้แต่ค้อนใหม่
โอ้ยอย่าจะยกสูงไหน
กับใบไม้ครับ
มันว่าเป็นของดอก
เอาหลังจากปลดแหแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง
ตอนนี้ขันมาสั่งท่านนายกอบตเอ้า โอ้
มาลุ้นกันครับ
แม่ยายปอกกับแม่ยายนิ่นแล้วก็ปล่อยถิ่มมานะ
เอาเดี๋ยวที่สองครับโอ้ยมาทาน
โอ้
สุดยอดครับ
ตาย
มาทานมาทาน
โอ้ เอาไม่ใจเอ้ย ไปไว้ใจเอ้ย
แถวทางกลางนี่โดดว่ามันปลาโลมาครับพี่น้อง ส่วนซานส่วนซานอยู่
เอาเจ็ด
อ่าของแท้ครับของแท้
ประกาศขายแห แหผืนเขียวขายสิบหกบาทกระสันเอาปลามาอยู่ เอาเต้าเอาเต้าขึ้นมาขายนี่เอามาไม่เย็บฟอกเอาทางจังบาทเอาเต้า
<laughs>
เอาโจมขึ้นอีกแล้วนั่นโจมขึ้นอีกแล้วนั่นปลานิ่นใหญ่นั่น แพที่สามนะครับหน้ากองด้วยกันเอาพี่ไอแหเขียวเดินลงไป เดินพี่ไอเดิน โอ้ ผู้ใดถามหาเนี่ยผมปูอยู่โป่งง่ายไงเด้อครับเด้อ วางลงไปเกินชั่วโมงแล้วว่าท่านถือปลาจะโตว่าท่าน มันตาเดียวก็เห็นแล้วพี่น้อง
เป็นได้เป็นได้ละบ่าวกึม
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
<laughs> เอา
โอ้
ปลายังไม่ได้ขึ้นฟังครับพี่น้อง
แพ้อยู่ทั้งต้นงิ้วมานี่สองตัวว่าท่านแหบ
บ่าวกึมนี่สองต่อศูนย์มัดแล้วล่ะตอนนี้
เอาปตอคุณไหม พอใหญ่ใส่หมวกเขียวๆ โอ้ยแหจังเลยแต่เบิ่งเราสิปล่อย ปล่อยลงเข่ง ลอดลงน้ำตัดเลย
มาเบิ่งเที่ยวที่สามของบ่าวกึมครับ
อ้าวท่านกำนันโล่งอกแล้วครับท่านกำนันกับผู้ใหญ่แก้วนะครับเห็นพ่อแม่พี่น้องในปลาตัวใหญ่ว่าท่าน
อ๋อ
โล่งอก
โอ้แน่นอนครับ
เดี๋ยวเราไปเส้นครับปลาใหญ่ครับสองปีนะครับ
ตีเป็นวงกว้างๆครับพี่น้อง
ตัวใหญ่สุดจนคณะกรรมการสามารถตั้งรางวัลให้นะครับผู้ใดได้น้ำหนักหลายๆปลาตัวใหญ่เอามาสั่งเลยให้เวลาหอดเพียงเพียงของมือนี่นะครับ
มาลุ้นกันครับ ที่เป็นยังไงครับบ่าวกึมเที่ยวที่สาม
เอา ขึ้นมาอีกแล้วนะกองด้วยการประจำรถซีโร่ครับตัวนี้
แต่ว่า แต่ว่ากลางๆนี่เพิ่นได้มีตัวใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ ยแหมันมาถือเจ้าตัวใหญ่ๆ
ปวด โอ้ยมีตัวใหญ่ครับ
เอาลูกเอาที่นั่งมานำเพราะแต่เล่าหมาหมดนะ ฮะ ได้กุ้ง บอก
นี่ครับพยายามสู้ไม่เห็นครับ
ได้กุ้งตัวซ้ำเต้าขนาดโอ้ยกุ้งยังสิมันคือเต้าพี่น้องเลย
แถวกลางๆเพิ่นได้ตัวใหญ่อีหลีเด้ครับ ได้เกือบทุกแพร่ครับพี่น้อง
ใช่แม่นเบาบา ฟังว่าหาว่าเห็นว่าเขาตึกแหอยู่กลางหนองพุ่นคืนอีกแล้วพนะ
ผู้ใดมีแพร่ได้เปรียบอยู่ แต่ว่ากับเป็นกำลังใจให้บ่าวกึมครับ สามต่อศูนย์มัดแล้ว
ผู้ใดขั้นไม่ขั้นมือนะครับมีแหขายเด้ออยู่กองอำนวยการ พื้นละพันสองร้อยบาท เอายกขึ้นกันนะเอาเอาเอาแค่แค่เออ
<laughs> โอ้แน่นอนครับ
แม่เย็ดความโล่งอกไปทีพะนะ
โอ้ซูมซูมให้พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งครับนี่ครับเอ้ยครับนี่ครับ
ได้เห็นขาอ่อนแล้ว ฮะ ปราบ
นี่ครับแพแถวกลางๆได้ครับพี่น้อง
มุนนี่เขามีคาถาได้ทำกันนั่น
เนี่ยโตบ่น้อยเลยครับโตบักใหญ่เลย
คาถาว่าจังไงเราเดี๋ยวหมอหมอเก้ว่า
โอ ย
กะ
อันส่วนนี้ก็เป็นแหของบ่าวกึมครับ
มะพนะ กะตะตะมะแล้วก็มะมะกะ
อ่าสู่เขาสู่เขา
ยังละพี่ใหญ่ในไงเป็นเนี่ยสภาพไรเจ้านั่น พวกที่เพิ่งฟังระวังเด้อระวังปลาบูเด้อ ฟังต้นหวายไงก็มีนะครับใส่ต้นตาลก็มีนะครับตามอัธยาศัย
ตอนนี้ก็ยังยังบ่ได้ได้ครับพี่น้อง
นะครับราคามิตรภาพอ๋อ
ประมาณสี่ถึงห้าเที่ยวแล้วครับ
ไม่อีกสี่กิโลมองหนากองห้วยการเนี่ย
จังว่าคุยกับบ่าวกึมว่าแม่นสิได้กินไก่อบโอ่งบ่เฮา
แม่นตัวเก่าหรือตัวใหม่กับพี่ไอ้มันก็ตัวพอกันครับเลย
ว่าแม่นสิได้กินไก่อบโอ่งอยู่ข้างกองอำนวยการบ่
โอ้ยถือว่าปลาสองปีนะครับใหญ่เสมอกันดี
เอายังบ่ทันได้เครื่องทางครับพี่น้อง
คณะกรรมการนะครับรายได้ที่ได้จากท่านนะครับก็เอาไปซื้อพันปลานี่แหละมาปล่อยไว้อีกสองปีมาพอกันอีก
ว่าแต่หาเที่ยว แต่ว่าอยู่แถวกลางๆเพิ่นได้หลายแล้วล่ะครับ สี่ห้าตัวแล้ว
นะครับ สองปีก็มาพอกันอีกคือเก่านะครับ ปลานิ่มบนท่านมีผู้ใดปลานิ่มเป็นปลาสีแดงไว้เลย
ครับกำลังรับประทานอาหารอยู่ทุกท่านนะครับ
ช่วงนี้บ่าวกึมก็เห็นแต่รอยยิ้มแล้วครับพี่น้องเอ้ย
คุณนาคุณนาตรงนี้หัวหน้าคุณข้างกลางสีเขียวนั่นนะเอาขึ้นมาอยู่เด้อขึ้นมาอยู่
เอา
ปลาติดแหบ่ติ แต่เบิ่งตัวใดใหญ่สิคืนอีกบ่
โอ้ฟังฟังติดถนนนี่หลายแห่งครับพี่น้อง ฟังทั้งด่านทั้งขอบ ทั้งติดถนนหลายครับเดี๋ยวปลาใหญ่หลายแล้วครับพี่น้อง ขึ้นอยู่มันมันขึ้นฝั่งเดียวครับพี่น้อง
ครับ อันโอ้ยมันตัวใหญ่
นาเก่งแล้วนาเก่งแล้วเจ้าเอาครับ
เอาเอาเจ๊เอาเจ๊เอา
เอา
โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ได้ละตัวหนึ่งครับ
หัวแรงแสบนั่ง โดดาหรอก
<laughs>
นั่นแหละพนันกระหอบเอาเจ๊กระหอบเนี่ยนะ
บริเวณขอบเริ่มมันแล้วครับ
โอ้
เอามาลุ้นบ่าวกึมต่อครับ
เออแหพื้นมาเท่าไหร่ก่อน
มันแม่นน้องเดียวกันบ่ล่ะพี่น้องทั้งผุนคือ ห่าวเอาห่าวเอา พุละสี่หาโตแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ไปซื้อเอ็มร้อยห้าสิบไปสองขวดไม่มีให้พี่ไอ้กิน
จากนี้ยังเงียบเหงาอยู่ มันมันเน้นเห็นหำปูเอาโลด
ฮะ
บ่าวกึม
เออแม่นี่เป็นห่วงเลย
กำลังจอบอยู่ครับ พูน โอ้
มามามาตัวสู้ๆนาตยามา
ผู้ใดได้เพิ่น
มาเบิ่งน้ำกันบ่
ฮ้องเสียงดังครับผู้ใดเพิ่นได้
แต่ละตัวใหญ่ขึ้นทางไหนอีกพี่น้อง
ปลาไผปลามันครับ อยู่ในน้ำ
โอ้ พุ่นขึ้นไปทางรับฟังพุ่นรับขึ้นไปพุ่น โอ้กางเกงแล้วนะเราขึ้นไปดึงกางเกง
เอาบ่ขาดทุนดอกบ่าวกึมเจ้าได้ได้เสือแล้วล่ะตัวหนึ่ง
เอาขึ้นอีกแล้วพี่ไอ้ ยกขึ้นยังวะยกยกขึ้นไอ้ยกขึ้นกันน่ะ ผู้ใดละเอิ้นปลาหำเอานั่นพุ่นน่ะเห็นบ่ อันไม่น้อย เอาไปให้พี่ไอ้จะกวดได้ไหม เอาถ้ากรรมการมีรางวัลปลอบใจนะครับเอาเอาไปเอาไปขวดหนึ่งสักก้อนหนึ่ง เอาพี่ไอ้พี่ไอ้ขึ้นมาเอาอันนี้สักก้อนหนึ่งมาเอา อ้าว มามามาเจ้าน่ะนะผู้ถือเหวียงน่ะนะขึ้นมา
<laughs>
มาเอามาเอาสักก้อนพี่ไอ้อย่าไปเอามันไม่มีอย่างดอกนั่น
เอ้ย เห็นแต่แขวเว้ยบ่าวกึมก็ได้
เอาเอากินซะกันให้มีพอมีแห้งเอากินกิน
สีขาวๆนั่นบ่แม่นปลาเด้ครับแขวแขวบ่าวกึม
เอาขอเสียงปรบมือให้เราได้บ้านนี้ เออปลาดุกร้อนตัวเล็กยี่สิบวันนี้เนี่ยเอา
<laughs>
อัน เอ็น้อยเอ็น้อยเอ็น้อย ในเอ็น้อย
โอ้ยปุ่นเพิ่นได้ครับ
เจ้าให้พวกร้านขายของมาเอานี่ไปไว้ให้คอยนะคอยดีไปจ่ายเงินเพิ่น
คุ้มคุ้มกันอยู่ครับสองคนนี่
ปลาดุกร้อนพะนะ ที่เอาไปปล่อย เอาไปไว้หันเรือก้อนไหน อย่าไปไหนล่ะเจ้าของมาเอาเงินมาเอาเงิน ได้ล่ะ
โอ้ของตาแล้วครับนี่ ข้างๆครับบ่าวกึม อาจสิเป็นตัวที่สองแหละครับนี่
โอ้วานออกอีหลีเนาะย้อนนี่กินเรียบร้อยห้าสิบวานออก
ที่สองหรือที่สามนี่แหละครับ ครับบริเวณด้านข้างนี่ต้องยกให้เล่าแล้วครับ
โอ้ยที่ได้เสียอีกหลายบาทที่ดอกพ่อใหญ่นี่บัด
ช่วงนี้กำลังมาแรงครับ
ขอบคุณพี่ไอ้ที่เอาปลาดุกดอนมาให้เด้อครับขอบคุณหลายๆได้เห็นบุญน้ำกัน
อืมแล้วกำลังเหยียบ โอ้
หน้าบ้าน
ของแท้ครับพี่น้อง
อยู่ฟังทั้งคนได้ปลากินสิบสองกิโลพนะเอามาสั่งเลยพี่ไอเอามาสั่งเลย
โอ้ โอ้ของแท้ครับพี่น้อง
ใส่ตัวไหนคุณ
อาโถ
พอไงเสือสีชมพูนั่งหันหลังอยู่
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้ของแท้ครับแถวบริเวณ
โอ้ไม่ง่ายหน่อยว่าได้ปลานี่ปลานี่เช่นไหนมาถึงตัวใหญ่ปลานั่นระวังแพ้จมเด้อพี่ไอ
ด้านด้านข้างมีแต่เหล้าเด้เนาะ ข้างข้างมีแต่เหล้า มาตรฐานครับ
ปลาปลายังมาตัวใหญ่เลย ตัวสิบสองกิโลเอามาสั่งเลยครับรับรางวัล
โอ้ย ตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้อง
แพ้ที่เท่าไหร่นับจากต้นนิ้วไปแพ้ที่หนึ่งสองสามแพ้ที่สามนั่งหันหลังที่นั่นตัวใหญ่เป็นหกสีอ้วนๆในเจ้าน้อยนั่น
โอ้ถ้าด้านข้างนี่ต้องยกให้พ่อใหญ่เล่าครับ
ปลาปลาตัวใหญ่ครับแต่บัดนี้
โอ้ของแท้ของแท้
เอาอีกแล้วครับนี่
<laughs>
ของแท้ของแท้ครับวันยังนี้
ด้านข้างมีแต่เหล้าเด้
ปลาจีนสิบสองกิโล ปลาจีนสิบสองกิโลขึ้นนักฟังคุณมาสั่นเพิ่นได้แล้ว
เป็นตะขวมเมื่อไหร่ท่านบนยกขึ้นมาสิ
ยาย
อีกตัวหนึ่งเจ็ดกิโลออก
เออยาย
เดียวเด้โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปคนนี้
เอาเอาเอา ว่า
โอ้ ปลาจีนบอก
ปลาจีนปลาจีน
ปลาหยัง ปลาจีน
ปลาจีนครับ ปลาถั่ว
โอ้ปลาดุกดอน
<laughs>
ปลาดุกดอน
โอ้ด้านข้างนี่ต้อง
ปลาบูมันอยู่ใต้ผม
ช่วงนี้ต้องยกให้ยายเล่าเด้นี่ช่วงนี้ กำลังมาแรง
ปลาจีนปลาจีน
ผู้ใดล่ะวะ
<laughs>
บ่คือหมู่
โอ้
บ่คือหมู่อยู่อั่น กลางหนองดอกอยู่กลางหนอง
เออนั่นของแท้เพิ่นตัวนั้นยาย
ปวดหัวตัวร้อนไม่สบายที่กองอำนวยการครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวลีสวัสดิ์คุณหมอเยาวนิดาภักประภา
อ่ะมันๆครับ
คุณหมอเคนะครับสมเกียรตินะครับศรีรัตน์มาให้บริการนะครับดูแลทุกท่านดุจญาติมิตรนะครับดุจสมาชิกในครอบครัวเจ็บไข้ว่าสบายมากที่กองอำนวยการเลยนะครับ
ดูดูข่อยว่าไหน
ต้องการเข้าห้องสุขาห้องน้ำไปทุกวันนะครับอยากกินบ่หกเป็นหกบ่หมาบ่ยังอยากกินลูกเทียนไปดอนย่างบ่ปูครับท่านโกงย่างไงแข่งขันคือสัตว์นโยบายแหละเนาะ
ส่วนบ่าวกึมข่อยก็ บ่ไปบ่มาเลย <laughs> เออยังเห็นแต่รอยยิ้มคือเก่าอยู่ครับบ่าวกึม
แม่นี่ปอบถามว่าอันได้หลายๆไปใส่เบิดคือบ่เห็นพะนะโอ้ยเขาเสียมากองไว้บ่พี่นั่ง
แต่แต่ใบไม้แห้ง
เขาก็เสียไฟในที่หาตัวมาพี่ ใส่ละเกือบคางนึงที่ใส่ละแท้
ตอนนี้ บ่าวกึมก็ขึ้นมาแล้วครับ
ผู้ใดละเอาของเราไป
<laughs> เออ
แม่ยัง อามีข้าวโพดมาแจกบาทนี่
ผู้หมานกับหมานครับพี่น้องคุณ
แจกหรือขายก่อน
สู้ไหมเบิ่งครับบริเวณ
ขายสิโอ้ย
กลางหนองน้ำครับ
นึกว่าจะแจกที่ไหน
หมาน
อันเป็นว่าซื้อนั่นซื้อนี่ดีนะโมนี่บางอันที่ว่าให้คอยไปซื้อบักหอยมานะ
โอ้ยผู้หมานกับหมานครับ
อันเบิ่งเอาได้อพ่อ เอาไว้แต่โทรหาไปยิบบอก
ครับโอเคครับบ่หมานครับเดี๋ยวสิพาบ่าวกึมเอาแหไปเก็บไว้รถก่อน
เอ้ยไม่ใช่แหลมกับจังมาอย่างนั้นไม่ใช่แหลมก็ได้
เดี๋ยวจังหน่อยจังสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง
เตามาได้ใส่อีกมันจะพอสองนิ้วกันที่มาเอาเงินไข่อยู่
ว่ามีผู้ใดหมานหลายปานใด
เอาไม่ไม่มาเอาเตาไว้
<laughs>
บอกเขาถึงเขาถึงเนี่ย
อืม
เตาไม่ใช่สี
มา
ตัวตั้งสองนิ้ว
มาแต่จักโมงก่อนเจ็ดโมงเนาะ มาแต่โมงหนึ่ง
มา
ใครในแต่หอเขามานำ
มีมีเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเงินให้บาทก่อน ไม่ใช่ปอกเจ้าก็อยากจ่ายจังเงินบอกเดี๋ยวขึ้นนางเฉย
เอาแฮพี่นั่นนะซื้อเอานั่นนั่นเต้าแหวเบล
บอก สื่อแต่เต้าวัดมือละมือ นะครับ
<laughs>
ครับ
อาหารว่างครับ
ผู้ใดละเมาข้าวโพดมาแจกกองเชียร์
ของแท้
พี่ไอ้ขึ้นมากินข้าวโพดจากฝักสะกัน เออเถื่อนหยังพี่ไอ้ แหทอง เอาเลยได้อฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งว่าแม่ยี่แดงกับแม่ยี่ฟอกเด้อกันสิได้ลงซอย มันเป็นกอไผ่หน่อยซื่อๆบ่เป็นหยังดอก
ไอ้ถ้าบ่าวกึมเพิ่นเอาแหไปไว้รถเพิ่นครับ
เออ ก็จะว่าของงามไม่แต่มองกันมันเป็นกอไผ่ วางแล้วบ่พี่ไอ้ ได้แต่ลูกไม่ยังเห็น
พาชมบรรยากาศครับ
ขออนุญาต เอาอยู่หันนำโทษโทษ
หลังจาก
เจ้ายางไปทางสุนคนใดบ่
บ่ได้จักโตครับหัวหน้ากึม ก็เลยพามาเก็บบรรยากาศ ผู้เพิ่นหมาน
พวกบ้านทางบ้านโพแม่นบ่อยู่ภูมินั่นบ้านโพ อยู่รอตาตาน่ะบ้านโพ
<laughs> หมานบ่อ้าย
นั่นล่ะเห็นแต่ว่าที่ได้แต่ก็ นอกพริก
ผู้บ่ได้ขึ้นก็ยังบ่ได้ขึ้นครับ
คนหามตั้งสี่คนเนาะ
แต่ว่าบ่าวกึมนี่ขึ้นมาแล้ว
กันตาสิบสองโลเพื่อที่หามพ่อสี่คนปานนั้นบ่แม่นพี่บ่าเนาะ ก็แสดงความดีใจนั่นคนหมานนะครับ
โอ้
ภูมิกะละมังดำอยู่ทางด้านทิศเหนือสองกะละมังเป็นวังหันกับบ่ต่ำกว่าสี่บ่ต่ำกว่าหกสิบโลนะครับ
ตัวตัวละหกโล
พอใหญ่เสือสีชมพูเนี่ย
นี่ยังกลุ่ม
เจ้าของบ่หมานกับมาเบิ่งนำผู้เพิ่นหมานครับ
มามึงรู้ไหม
โอ้ของแท้ของแท้
เออ
โอ้ตัวบักใหญ่นี่ครับ
เราไปได้แหมาแต่ใจเลย
ผู้เพิ่นหมานก็หลายอยู่ครับ
บอก
ของแท้ครับของแท้
นั่นริมฟังนั่นผิดอีกไหมบ้างนั่นเอาไปเบิ้งมันผู้ใดว่าปลาบ่ไหล
ใกล้ๆนะ ของว่านี่เดนี่เพิ่นเอา
เอาผู้ซอยผู้ซอยถนอมเอา
นี่สูสีน้ำเงินนะครับที่ท้ายรถ ครับหามซีขึ้นรถได้ เนาะ
ปักหอยตัวละบาทนี่อยู่ซีกับต้าบานาสองพันกับใจบ่เบิดดอกแย่แหลมเอ้ยเบิ่งซอยกันนะ
โอ้ พามาเบิ่งเพิ่นหมานครับ <laughs>
แต่ว่าเสี้ยนเจกับเสี้ยนบาดรอมั่วขึ้นหันจิบใจเพราะนะ
แน่นอนครับมีแต่ตัวใหญ่ครับ
มั่วขึ้นท้ายรถลงหันว่าท่านต้องพันดอก
ผู้ช่วยถนอมผู้ช่วยถนอมบันทึกภาพแล้วก็โพสต์ขึ้นเลยนะครับซอยประชาสัมพันธ์ไปเลยนะครับ
เอาครับเสี้ยนแหสู
มันเป็นยังสี่แหละเนาะ
กะละมังบ่
เอาบีคือว่าแหมา
ปลาอย่างปลาอย่าง
เคย
ลงเฟซไปเบิ้งหนองนี้
เดินทางกลับแล้วครับพี่น้อง
วันสุนเท่านะครับ โอ้ใช่หรอแม่นเบิ้งเนี่ยคนโบ้
บ่หมาน
เห็นบ้านนั่นฟังทาง
ครับ
ก็เลยพาพาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบ
เที่ยวเที่ยวอย่าพูดเที่ยว ครับโอ้
ฟังผู้เที่ยว
โอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเรียนเจอกันที่
ครับไหนจ้อย หาต้นก็หามหาคนหมด
ตำบลแสนสุขครับอำเภอพนมไพรครับ
แต่ว่าปลา โอ้เอาตัวเดียวกับคุ้มค่าดอกเอาปลาหลายแต่ฟังสังเกตฟัง
หัวหน้ากึมเพิ่นเอา แพไปจองไว้แล้ว คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
จากพวกเขาฟังนะครับเรื่องปลาตัวนี้ปีนี่
สวัสดีครับ
ครับพ่อจะเขาฟังมันไหน